หนาวลม หนาวก็ไม่เป็นไรหรอก ใส่บาตรแล้วก็กลับบ้านไป บรรยากาศนี่ ดู ฟ้าครึ้มๆ เห็นบ่นะ ฟ้าครึ้มๆ มารอใส่บาตรนะคะพี่น้อง ฮะ เนี่ย ภูเหล็กไฟพัดอัน ไฟไหม้หรืออัน หรือว่าควันก้อนหินวะ ไฟป่าบ่มานะ หกกะแท้เนี่ย เอ้ย อยู่ไกลๆ นี่ก็ได้ อู้ ไปมื้อนั้นน่ะ ปะโตะ คันไฟป่ามาใครแน่โน มันสบายเด้ ย่างก็ได้ โอ้ย หาเห็ดก็ยากเด้อ
เออ หาเห็ดก็ได้ ปืดหา มาฮอดที่เลยแล้ว
โอ้ ดูอันประตูกรง อู้ หนาวเลย โอ้ย ดูแม่หนาว ลมพัดมา แม่นอยู่บ่
อายก้อนหิน นี่แม่นบ่อันอายก้อนหินนะ
จักหยัง
บ่แม่นรถเท่าที่อยู่ เท่าที่อยู่ทางพุ้นน่ะ อันในเต็นท์น่ะ ที่มันอยู่ทางใต้ ผมบอก
เพื่อนเขาอันนั้นใต้มีแต่คนทำงาน ช่าง
คือเขาบอกว่า
ภูกระโลนน่ะบ่ เอ้ย ภูเหล็กไฟน่ะบ่ได้ขึ้นไปเหยียบตั้งแต่ปู้
เป็นไปเลย
มันเป็นตาย้าน อีกว้างก็บ่ได้มาเด้อ มาแล้วเหรอ ขอร่วมบุญอนุโมทนาวันนี้ด้วยนะคะ สาธุ สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณยาย สหายลุงพล จ้า
ยายว่าไปวัดแล้วออกมาโตลมหนาวบ่ อันยาเอ้ย
ว้าย ว้าย คืออ้าปากเซเวแถวบัดนี้ฮะ บีเอ็ม
ออกมาโตลมหนาวบ่ อันยาเอ้ย
อันยาเอ้ย อย่าว่าเด้อ ว่าแม่ ใหญ่ขึ้นมาคนนี้ได้สิหาเงินให้หันว่าแม่ นักมวยพุ้นเด้อ
บ่าวผมมาเหรอจะบอก
<laughs> เฮ้ย สมบัติเมธานีเขตตะโอดไปใช้ บ่ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ยายจำลอง สวัสดีค่ะยายอำพร ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะยายจำลอง หอมดอกสะแบงถึงภูเหล็กไฟ ไฟไหม้วะนาคอย
นี่แม่นมาควัน
นั่นล่ะ
ควันก้อนหินมา
สวัสดีค่ะยายจำลอง สบายดี
ว่าละเก่งก็เตะชื่ออันนั้นแหละ ฮอดนี่หลังมีท่านแล้วเอาให้กระเก่งคุณละ ไปวัดได้มื้อนี้วันศีลเด้
วันศีล พอถึงเวลานี้ก็เลี้ยงลูกให้เขาแล้ว นี่ นี่
สาธุ สาธุ
เป็นหนึ่งคือเดียว เบิ่งนะครู
ถวายพระพุทธ ถวายพระธรรม
จันทร์มาบ่ยังก่อน ฮะ เอาคอยพาพระองค์เบิ่งดูนะ
ห้า ห้า หก เราได้มะกอกนะ
เอามาหลายเถอะบ่มะกอก โอ้ย หน่วยเดียวหัวซั่น
ได้อยู่ใหญ่
พี่ไปทางผู้ ไปผู้ ไปโลด ไม่เป็นหยัง
เอาของใครล่ะอันนี้
ไทบ้านเดียวกันของค่อยนี่แหละ ไปใส่บาตร ทำบุญทำทาน
เฮ้ย จะเตือนมาขายมาแอปเปิ้ล โอ้ย
เข้า ฝนตกเมื่อคืน ฝนตกเมื่อคืน
แต่เป็นเหมือน มันจะหนาวอีกระลอกหนึ่ง ก็เลยมีฝนเล็กน้อย
ลืมเบิ่งกล้วยอาจารย์เอ้ย
ฮะ
มาบุญโลดเด้อ
ว่าฝนตกแห้ง
มาบุญโลด
ว่าฝนตกแห้ง
กล้วยหอม
เอามาคือมากกลงเอามากินไปตู้เอาตามกันอยู่ไปกินห้องนะ ตรงนี้คนละเหลือหน่อยนั่นลงไปเอาให้ไม่อุ๊
ไปเลย
ข้าวดำ มา
ใส่ถุงมาแน่ข้าวดำนะจักน้อย
เอาน้ำร้อนลงในการบอกเขาละ
บ่แม่นข้าวดำเนาะใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ข้าวดำ
หนาเด้อเฮ้ย โอ้ย ไอ้หูแก้วหูเบะ
อ่ะ ให้พรได้ปะเนี่ย
ไอ้หูแก้วหูเบะ
ให้พรเร็วๆ
หาพร
เอา โอ้ย พรแล้ว เอา สาธุ มื้อนี้ก็ทำบุญตักบาตรไปแล้วกัน เขาเฮอเอฟซีสองของ
ลอง
ป้าจำลองอยู่ดีมีแฮงเด้อ <coughs> จุกขาพลาใจเด้อ สุขภาพแข็งแรงดี จะไปหาเงินได้เมื่อกำ หาคำได้เมื่อกอบ หอบกินหอบทาน นอนหลับเพื่อจะได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบนฝ่ามือให้ได้แก้วมณีโชติ โทษหายาพาน มารหายาเบียดเด้อ นอนหลับได้เงินพัน นอนฝันได้เงินล้าน พันเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวัน ถ้าจะออกจากบ้านเธอได้ลงถุงเงินถุงคำเด้อ อาสาธุ ไม่ได้เอาหน้าไปสักวัน
สาธุ
ไม่ไอ้รถบละมือแล้วบอก เธอเอาเสื้อถุงเธอบอก
เอาเสื้อเธอบาลง จะเอามาจะสุกจะไม่ได้ผสมแล้วบ่เนี่ย
ผสม
โอ้โช
เอามาซื้อน้ำเขาบัตรสองถุงแล้ว
เอาสักหน่อยนี่อย่าอะไร เอาหน่อยหน่อย
โล
โลเหรอ
ต้มน้ำหอมโทะทูเล็กทุกคน
กดเลยแล้วก็
มันจะให้มันอันนั้นนะ ต้มน้ำหอม มันอันนั้นแหละ
ต้มน้ำหอม
เอาเทาะใส่ มันเย็นแล้วก็เอาข้าวขาวลงว่ะ โอ้ย
นี่แม่นผู้ใดจูงเพลิมานะ สาธุคุณยายอุ่น
นะ อันนี้เราว่า
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ โน่นบรรยากาศค่ะ บรรยากาศบ้านกกอก